ดิจิทัลวอลเล็ตวันนี้มีการเปิดสภานัดพิเศษ มีการอภิปรายการเรื่องของงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปี 2567 สำหรับการทำโครงการดิจิทัลวอลเล็ตแน่นอนว่าพรรคก้าวไกลเตรียมไว้ 10-11 ท่าน ในการอภิปรายคนแรกที่ลุกขึ้นอภิปราย คือคุณไหมศิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะคะ โดยบอกว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยอาจทำให้เศรษฐกิจพังในภายภาคหน้า
ครับ
ที่สำคัญคืออาจเสี่ยงผิดกฎหมายหลายข้อด้วยค่ะคุณไหมศิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลบอกว่าครั้งนี้จะมาคุยเรื่องงบปี 67 ที่รัฐบาลกำลังจะขอสภา กู้เพิ่มอีก 1.12 แสนล้านบาท และหารายได้อื่นมาโปะเพิ่มอีก 10,000 ล้านบาท ซึ่งเข้าใจว่าจะมาจากเงินสดของบริษัทบริหารสินทรัพย์ไทยที่อยู่ระหว่างการชำระบัญชี ซึ่งถือเป็นเรื่องไม่ดีเรื่องดีนะคะที่ไม่ใช้เงินจากธกส.เพราะก็ได้ท้วงติงมาตลอดว่าผิดวัตถุประสงค์และธกส.อาจขาดสภาพคล่อง คุณไหมศิริกัญญาระบุว่าประเด็นสำคัญคือการกู้เงินเพิ่มอีก 1.12 แสนล้านบาท เท่ากับว่างบประมาณปี 67 จะมีการกู้เพื่อชดเชยเงินขาดดุลทั้งสิ้น 8.05 แสนล้านบาท ซึ่งถือว่าสูงเป็นประวัติการณ์หากย้อนดูไม่เคยมีการตั้งงบประมาณขาดดุลสูงขนาดนี้ ซึ่งจะเป็นปัญหาเป็นการเพิ่มหนี้สาธารณะในอนาคต แต่ปัญหาที่มากกว่านั้นคือปัญหาเฉพาะหน้าที่จะเกิดขึ้นจากการกู้เต็มเพดานสวนทางกับการหารายได้ที่ไม่เข้าเป้า สิ่งที่รัฐบาลกำลังทำอยู่ คือไม่สนใจว่าประเทศต้องมาอยู่ในสภาวะเสี่ยงอะไรเลย เพียงเพื่อได้ทำโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเท่านั้นค่ะ
กู้เพื่อชดเชยขาดดุลทั้งสิ้น 805,000 ล้าน ก็ยังสูงเป็นอันดับเป็นประวัติการณ์อยู่ดีนะคะถ้าไม่นับของปี 68 นะคะเป็นรองแค่ปี 68 เท่านั้นเองจะทำให้สัดส่วนของการกู้ชดเชยขาดดุลเนี่ย สูงถึง 4.34% นะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นการทำสถิติอีกแล้วนะคะถ้าเราดูย้อนกลับไปเนี่ยเราไม่เคยตั้งงบประมาณเพื่อจะขาดดุลสูงขนาดนี้ แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องกดลงมาให้เหลือ 3% แต่ว่าของท่านเองเนี่ย น่าจะติดใจจากการที่สามารถที่จะเบ่งงบออกไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็กู้ชดเชยขาดดุลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถึง 4.3% อันนี้มันก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของการที่จะเพิ่มหนี้สาธารณะเพิ่มภาระในการชำระดอกเบี้ยชำระหนี้ตามมานะคะ
ส่วนเหตุผลที่รัฐบาลเลือกใช้งบกลางนะคะ ทางพรรคก้าวไกลมองว่าไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนอย่างที่มีการระบุ และสุ่มเสี่ยงทำผิดกฎหมายด้วย อีกหนึ่งปัญหาคือความไม่พร้อมเรื่องของการเปิดลงทะเบียนที่ประกาศไปแล้วว่า 1 สิงหาคม แต่เจ้าภาพยังหาไม่ได้ รวมถึงยังไม่มีการประกาศจัดซื้อจัดจ้าง นอกจากนี้อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของอีก 15 วันต้องลงทะเบียนร้านค้า แต่ยังไม่มีมาตรการที่มาสร้างแรงจูงใจให้ร้านค้าขนาดเล็กเข้าร่วมโครงการด้วยค่ะ
และอีก15วัน จะลงทะเบียน ยังหาเจ้าภาพไม่ได้ มันจะเป็นไปได้ยังไงโครงการนี้มันจะเดินหน้าต่อกันได้ยังไง ไม่ใช่แค่เรื่องของเจ้าภาพยังหาไม่ได้อีก15วันจะลงทะเบียน ระบบลงทะเบียนเพิ่งประมูลเพิ่งจะได้ผู้ชนะการประมูล นะคะ ได้ผู้ชนะการประมูลของระบบลงทะเบียนมา2เจ้านะคะซึ่งอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าเพิ่งชนะวันที่10กรกฎาคมกับวันที่11กรกฎาคมเพิ่งจะมีการประกาศผู้ชนะไปเท่านั้นเอง ในส่วนของระบบชำระเงินค่ะ ยังไม่ประกาศจัดซื้อจัดจ้างค่ะเมื่อคืนนี้ฉันเช็คครั้งล่าสุดก็ยังคงไม่ประกาศจัดซื้อจัดจ้างบอกแค่ว่าคือรายการที่1นะคะก็คืองานจ้างเนี่ยพัฒนาแพลตฟอร์มการชำระเงินหรือว่า payment platform เข้าไปดูล่าสุดก็ยังขึ้นแผนเหมือนเดิมค่ะว่าคาดว่าจะจัดซื้อจัดจ้างในเดือน7นะคะซึ่งเขาก็ยังทำตามแผนนะคะเพราะตอนนี้ก็ยังเป็นเดือน7อยู่แต่ว่าอีก15วันจะลงทะเบียนปลายปีนี้จะต้องแจกเงินเนี่ย แล้วระบบการชำระเงินมันจะทันได้ยังไงคะท่านประธาน
ทางพรรคก้าวไกลมองว่าโครงการนี้เป็นเหมือนการรักษาหน้าโครงการที่หาเสียงเอาไว้ของพรรคเพื่อไทยนะคะไม่มีการรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินเสี่ยงผิดกฎหมายที่สำคัญคือจะเสียโอกาสในการทำนโยบายอื่นด้วยทำให้คุณชัยวัฒนาตินรัตน์สสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยลุกขึ้นประท้วงโดยบอกว่าที่มีการอภิปรายลักษณะนี้ว่ารัฐบาลทำผิดกฎหมายซ้ำๆ 4-5 ครั้งหากตัวเองไม่ลุกขึ้นประท้วงจะทำให้คนเข้าใจผิดว่าครม.ชุดนี้ทำผิดกฎหมายเหมือนเป็นการใส่ร้ายแต่ประธานสภาวินิจฉัยแล้วว่าเป็นข้อตักเตือนซึ่งรัฐบาลจะตอบว่าผิดกฎหมายหรือไม่อย่างไรก็ได้สุดท้ายคุณไหมศิริกัญญาฝากความห่วงใยถึงพรรคร่วมรัฐบาลบอกว่าจะกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในการกระทำที่ผิดกฎหมายหรือไม่พร้อมโน้มน้าวขอให้สสพรรคร่วมโหวตคว่ำร่างฉบับนี้ด้วยค่ะ
ครับ